ในส่วนของการบังคับคดีนะครับ <coughs> ถ้าท่านมีเครือข่ายของคณะครูที่จังหวัดร้อยเอ็ดน่าจะคุ้นชื่อนามสกุลผมอยู่ครับ เพราะว่าในส่วนของการบังคับคดีเราจะต้องตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของครอบครัว เครือข่ายของเครือญาตินะครับ มีหมดนะครับ อย่าง
นี้ได้
อย่างของกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดไม่ต่างกันครับพอรู้ว่าตัวเองจะถูกฟ้อง
เป็นความรู้จากทนายความนะครับในการบังคับคดีที่จะยึดทรัพย์นะ
ย้ายทรัพย์สินหมดครับ ไม่ไกลครับ เอาใกล้ๆในครอบครัวนี่แหละ แม้แต่สหกรณ์นะครับ ถ้าตรวจสอบดีๆ แม้แต่สหกรณ์ยังมีเงินหมุนเวียนที่เป็นของเขาเองเนี่ย เมียเขาเองเนี่ยยังหมุนเวียนเงินในสหกรณ์อยู่นะครับ อาทิเช่น ยกตัวอย่างของร้อยเอ็ดเนี่ย เงินหมุนเวียนในสหกรณ์แต่ละปีเนี่ยหกสิบกว่าล้าน คนในครอบครัวของเขาเนี่ยเอาชื่อลูกบ้างชื่อเมียบ้าง เพียงแต่เราไม่ตรวจสอบด้วยด้วยความเคารพครับ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันมันคือมันคือ อ่าเขาเรียกว่ามันเป็นเครือข่าย ไว้หน้าซึ่งกันและกัน เข้าใจกัน ผมผมผมมีประกาศว่านะครับ ท่านท่านทราบดี ท่านท่านทุกท่านจะทราบดีครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในการดำเนินการเนี่ย บางคนไม่ได้มีที่แค่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ เขาจะมีที่ไปทั่ว เราต้องลงพื้นที่ทั่วประเทศ ผมเคยเจอเคสหนึ่งเขาอยู่ร้อยเอ็ดแต่เขามีที่อยู่ที่ บึงกาฬ มีที่อยู่ที่กรุงเทพ มีที่อยู่ที่สารคาม เขากระจายไปหมดแหละครับ ด้วยความเคารพทุกท่าน ผมผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีว่าคณะกรรมการมีเงิน และเขาไม่เก็บเงินแน่นอนครับ มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สิน เป็นธุรกิจ เป็นอะไรต่างๆ เงินที่พวกท่านจ่ายไปเนี่ย ไม่ใช่เงินกรรมการชุดนี้นะครับ หรือชุดก่อนๆนะครับ เป็นเงินของสมาชิกที่เป็นคนใช้หนี้แทน จากแค่เจ็ดร้อยล้าน ก็จะเป็นพันกว่าล้าน ผมว่าตอนนี้น่าจะเฉียดเฉียดพันสองแล้วครับ เพราะว่าอย่างของร้อยเอ็ดเนี่ยสี่เอ่อตามคำพิพากษาเนี่ยสามร้อยเก้าสิบกว่าล้าน ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยล้านแล้วครับ ยังมีคดีที่ค้างเกี่ยวอยู่ใน ในในในศาลอีกหลายคดี ซึ่งทีมทีมผมจะเป็นคนดำเนินการ เพราะว่าเพราะว่าของร้อยเอ็ดของร้อยเอ็ดเนี่ย ของร้อยเอ็ดเขาจะมีตัวตั้งตัวตีคือโพนทองที่เป็นตัวตั้งตัวตีตั้งแต่สมัยลอตเตอรี่และและสมาชิกที่ไม่เห็นด้วยทุกคน จะช่วยกัน แต่กาฬสินธุ์ก็ต้องหวังหวังพลังจากพวกพวกท่านซึ่งเป็นสมาชิกซึ่งได้จ่ายเงินไปแล้ว ต้องถามนะวันนี้คดีลอตเตอรี่พวกท่านได้เงินคืนกี่บาทก่อน
ไม่ได้คืนสักบาท
แล้วพวกท่านพวกท่านไม่คิดว่าพวกท่านมีสิทธิ์พวกท่านเป็นเจ้าของเงินเหรอครับ ของร้อยเอ็ดของร้อยเอ็ดของร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับไม่ไม่ด้วยความเคารพ ของร้อยเอ็ดตั้งแต่ปีหกสี่ผมเข้าไปทำงานเนี่ยจนถึงปัจจุบันผมเชื่อว่าของร้อยเอ็ดเงินปันผลร้อยเอ็ดผมว่าไม่ขี้เหร่ ได้เงินมาเท่าไหร่เขาแจกสมาชิกหมด แล้วพวกท่านพวกท่านเป็นเป็นเจ้าของสหกรณ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงพวกท่านทำอะไรกันอยู่ครับมันต้องถามอย่างนี้ครับ พวกท่านจะปล่อยให้พวกเขานอนนอนเสวยสุขภายในสิบปีพวกท่านไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียว พวกท่านใช้หนี้ให้เขาเจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ย แล้วแล้วถามว่าตอนนี้เขายังหาเงินได้ในสหกรณ์นะครับไม่ท่านไม่เชื่อพวกท่านไปดูดูบัญชีประจำปีเงินปันผลประจำปีเนี่ยเก็บมาจากไหน เข้าบัญชีใคร ถูกไหมฮะ มันอยู่ที่พวกท่านครับพลังของท่านเนี่ยมดตัวหนึ่งกัดอาจจะไม่เจ็บมากลองมดทั้งรังตายได้นะครับ เขาอาจจะเป็นราชสีห์นะครับ อาจจะเทียบแล้วเขาได้ราชสีห์ถ้าโดนมดกัดมันก็ตายเหมือนกันราชสีห์เนี่ยลองดูครับมันตกอยู่ในรังมดเนี่ยมดคันไฟเนี่ยมันกัดเจ็บนะครับ แล้วแต่พวกท่านครับเพราะมันเป็นเงินของพวกท่านพวกท่านไม่ไม่ไม่บอกว่าไม่เป็นไรให้เขาไปถือว่าทำบุญทำทาน ชาติก่อนมันเป็นกรรมที่เราไปเอาของเขามา เอาได้เลยครับไม่ใช่เงินผมด้วยความเคารพขอบคุณมากครับขอพลังด้วยครับ
ครับเรื่องนี้ คณะนี้ไปเจอผมก็อาสา ทีนี้เรื่องอาสาก็บอกว่า อยากจะให้สมาชิกนี่ ลงลายมือชื่อมอบให้ทนายนี่นะครับ มอบให้ทนายว่าหัวมันจะว่าอย่างนี้ รายชื่อสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดกาฬสินธุ์จำกัด เพื่อประกอบการร้องเรียนการบังคับคดีกับจำเลยคดี สลากกินแบ่งรัฐบาล แชร์ลอตเตอรี่อันนี้ สมาชิก เซ็นให้มันจะมีชื่อนามสกุลเลขทะเบียนลายมือชื่อ นะครับแค่นี้ล่ะจะเริ่มตรงนี้เดี๋ยวนี้ผมก็ได้เอกสารถ่ายแล้วจะมอบให้นะครับมอบให้ทุก อำเภอ นะครับ จะรวบรวมว่าจะเอาให้มากที่สุดนะครับเราก็จะเริ่มจากที่ประชุมตรงนี้ล่ะ นะครับอยากได้เงินคืน เนาะอยากได้เงินที่เขายึดเขาเอาไปลักเอาไปนะบอกง่ายๆ เอออยากได้คืนกับลง จะได้คดีนี่คือคดีแพ่ง แจ้งว่าคดีอาญา ศาลตัดสินไปแล้ว จำคุกไปสี่คน บอกชื่อได้ คือในปลายปีที่แล้วนี่ ศาลตัดสิน จำคุก จากเจ็ดปีแปดปีมาเหลืออยู่แค่ สองปีสามเดือนนี่ละประมาณนี้ คดีนี้ ดี เอส ไอ ส่งให้อัยการอัยการก็ มาถึงคดีอุทธรณ์มันจะมีสองสอง สายนะครับสายแรกนี่ สั่งจำคุกไปสี่คน มีประธานวิระ มีอุดมชัย มี อุดมชัยแล้วก็จะมีเขาฝ่าอยู่สมเด็จ แล้วก็บุญน้อม ไปฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่กรุงเทพ ศาลไม่ให้ประกัน ศาลไม่รับฎีกา ติดคงจะติดปีกว่านี่แหละเพราะว่าข้าราชการครูเนาะเข้าไปเขาจะลดโทษอะไรต่างๆก็จะออกมานี่ รออีกสิบสี่คน คาดว่าคงในปีนี้ ศาลก็จะตัดสินก็ไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่า มันเป็นกรรมเนาะ พวกของเราแต่ กรรมนี้จะหายก็คือคดีแพ่งจะเอาเงินคืนเนาะ นี่คือคดี แชร์ลอตเตอรี่นะครับ จะถามอะไรอีกไหมคดีแชร์ลอตเตอรี่ถ้าถาม จะได้ตอบ มีใครจะพูดครับคดีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตท่านท่านพี่มีชัยนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อเอาประเด็นที่เราเสวนานะครับตอนตอนนี้ขอขออนุญาตปรับไปที่ท่านจุฬาก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่อีกรอบก็ได้นะครับ เอ่อพี่จุฬาครับในในฐานะที่พี่เคยเป็นผู้แทนสมาชิกนะครับ เอ่อในระบบสหกรณ์ เอ่อ เมื่อท่านไปอยู่ตรงนั้นนะครับท่านเห็นปัญหาของ ตัวแทนที่พี่น้องสมาชิกเลือกเข้าไปเนี่ยเขาไปทำหน้าที่มันมีปัญหาอะไรยังไง เพราะว่าในส่วนของปัญหาสหกรณ์เนี่ยมันมันจะพันกันไปหมดนะครับเท่าเท่าที่ผมผมศึกษาดูนะครับดังนั้นในส่วนที่ผมผมอยากให้พี่ได้แสดงความเห็นในเรื่องของ ปัญหาผู้แทนสมาชิกที่เข้าไปทำหน้าที่นะครับเอาสักสองนาทีพี่
ครับพี่น้องครับขออนุญาตยืนนะครับไม่มองไม่เห็นหน้า ผมนายจุฬาศรีบุตรเลขทะเบียนหนึ่งสองสี่เก้าศูนย์ เป็นสมาชิกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก กู้สหกรณ์ได้เจ็ดพันแต่งเมียซื้อมอเตอร์ไซค์ส่งลูกเรียน นะครับแต่ที่มาร่วมกับสหกรณ์แล้วมาเห็นข้อที่ผิดพลาดก็คือพี่น้อง ผมเป็นสมาชิกไม่เคยเป็นกรรมการเลย พอได้เป็นกรรมการสมัยแรกเขาเลือกยี่สิบห้าต่อหนึ่งผมได้เป็น สมัยเดียวนะครับ ก็ไปเที่ยว เอาเงินสหกรณ์ไปเที่ยว แทนที่จะบอกว่าไปไปเพิ่มพูนหาความรู้ไปเที่ยวครับ ไปกินเหล้า ประธานมีเงินหน่อยก็ซื้อเหล้าเลี้ยงลูกน้อง นะครับผมไม่ว่านะท่านเพิ่มพูนผมพูดความจริงเนาะ อันที่สอง ถ้าจะให้ผมย่อลงไปก็คือ ซี เอ็ม ผมเอาหนึ่งนาทีนะ ซี เอ็ม M แรกก็คือคน ได้คนไม่ดีเข้าไป ไม่มีอุดมการณ์ ขายเสียงขายสิทธิ์ เข้าไปก็ยกมืออย่างเดียวครับไม่เคยพูดความถูกความผิดเลย ผมเห็นเพื่อนผมนี่แหละ มึงเข้าไปเห็นอย่าง เข้าไปแล้วบ่เว้า จ้างออกไปซ้ำสมัยหน้า มาจ้างออก พอเราจะลงก็จ้างออกบ่แม่นผมเอาเงินจากผู้อื่นเอา จ้างออกไปแล้วหมอนี่ก็ได้เข้าไป สี่ร้อยเจ็ดคนเนี่ยเป็นคนของท่านหมดเลย คุมเป็นโซนครับสิบแปดอำเภอก็สิบแปดโซนนั่นแหละ จักเป็นโซนเป็นเขตเข้าเป็นเขตเนาะ ยี่สิบห้าต่อหนึ่งมันถูกแล้วล่ะเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยถ้าจะให้เปลี่ยนแปลงสหกรณ์พวกเราเอาแบบท่านทนายพูดไหม กระยาหัวมันดอก เป็นเวรเป็นกรรมกัน กระสร้างเถาะขันกระสร้างเถาะยาประชุมมือนี่เมื่อโลด เขาก็ไม่ต้องเอาผมก็ถือว่าเว่าต่อ ประเด็นที่สอง แม่นคือคนเป็นบ่เงินบัด ไปเกี่ยวของกับเงินทั้งนั้นเลย เมื่อเงินเราไม่ไปตามระบบ คุณเขียนมันตรงนี้เนี่ย ผมไม่อ่านนะเสียเวลา เขียนไว้ดีหมดเลยผมอ่าน ข้อหกสิบ หกสิบสี่ หกสิบสองถูกต้องหมดแต่ไม่เคยใช้ ผมพูดบนเวทีผมก็พูด นะครับคือได้คนไม่ดีเข้าไปตั้งแต่เริ่มแรกมันก็ไม่ดี เอ็ม สอง เอ็ม สาม Man Money Material อุปกรณ์ อุปกรณ์ในสหกรณ์มีหลายบ่มีรถมีอีหยัง ซุ้มเป็นคู่หูลงทะเบียนมาหันหมด แต่ไปใช้ไม่ได้สมาชิก ต้องประธานอนุญาตอย่างเดียว ขันประธานผู้พอใจก็ลดหัว ลดเสีย อันนี้แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ อย่าว่าแล้วจะเวียนจะกลับเด้ อันสั้นๆก็บ่ต้องเฮ็ดหยัง อันสุดท้ายกับบริหารจัดการ เมื่อเรารู้ข้อมูลอย่างนี้แล้วจะนิ่งเฉยไปทำไมอ่ะ เงินก็เงินของเรา มีช่องทางอยู่ทำไมไม่ร่วมมือกันทนายก็มีเงินก็บริจาคกันคนละสี่สามห้าร้อยเป็นพันเป็นหมื่น พี่มีชัยพี่ประดิษฐ์หลายบริจาคหลายรอบแล้ว ท่านบริจาคผมพูดด้วยอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์โกรธแต่อารมณ์บอกว่าพี่น้องลุกขึ้นนะแม่ภาษาไทยแบบลุกนะแม่เพื่อเขาโจกตาอยู่ไอ้เบื่อ เขาตีบ้านนึงตีสองบ้านขึ้น มันจังพอดีเดียวก็เขา ครับพี่น้องไม่เงินอยู่ดีไม่แห้งครับ
มาอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับคือคือไม่ทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนสมาชิก ผมผมเข้าใจถูกไหมครับ เพราะว่า ข้อบังคับสหกรณ์ ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์ปีหกสี่นะครับเขาจะ เขาจะกำหนดไว้เลยว่าผู้แทนสมาชิกเนี่ยมีหน้าที่อะไรสิบกว่าข้อนะครับในสิบในสิบกว่าข้อเนี่ยมันมันมีแต่เรื่องสำคัญทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นถ้ากรณีคณะกรรมการบริหารงานผิดพลาดก่อให้เกิดความเสียหายกับสหกรณ์ ผู้แทนสมาชิกนี่สามารถลงชื่อ ขับ นะครับขับนะครับกรรมการออกได้นะครับแล้วก็เป็นผู้ให้ความเห็นทุกเรื่องในการบริหารกิจการสหกรณ์ ซึ่งถ้าเทียบเคียงกับการบริหารในระบบประเทศก็คือผู้แทนสมาชิกก็เทียบเคียงกับผู้แทนคือสส กรรมการสิบห้าคนก็คือคณะรัฐบาลครม.ทีนี้การที่ครม.จะทำอะไรมันก็ต้องไปผ่านตรงนั้นดังนั้น ผู้แทนสมาชิกที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ถึงครึ่งทำหน้าที่
ให้เฮาฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นไง ยาสีเพแตกมากคือน้ำถึงข้าวเหนียว เราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับสหกรณ์ อำเภอร่องคำนาคูเขาวงที่แปดอำเภอเราตั้งเครือข่ายขึ้นมาเหมือนท่านวกิจพูด แล้วลงลายมือชื่อ ห้าพัน คนหรือ สามร้อย คนที่ท่านตั้ง แล้วผมจะส่งลาย ทุกอย่างลงไปไม่ต้องกลัวฟ้องครับถ้าฟ้องฟ้องเลยกำลังจะขึ้นอยู่เนี่ยจะได้ขึ้นศาลในไวจะได้พูดความจริงให้สักทีว่าให้มันจบขอบคุณพี่น้องครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของผมครับ
ครับครับขอบคุณพี่จุฬาครับเรา